ครับดาวเทียมดวงแรกของเราของประเทศไทยนะครับเรายิงขึ้นไปเมื่อประมาณ 15 ปีที่แล้ว ปัจจุบันนี้ยังดำเนินการอยู่ยังทำงานอยู่
ประมาณ 7 กิโลเมตรต่อวินาที
ความเร็วของดาวเทียมเนาะ
ใช่ครับ
มันเร็วมากนะ7 กิโลเมตรต่อวินาที
ก็ประมาณกระสุนปืน
ชั่วโมงเท่าไหร่กระสุนปืนกระสุนปืนไม่รู้ไม่เคยโดน
ถ้ามองพิษณุโลกประมาณกระสุนปืน
โอเคแต่2 เมตรก็เกือบเห็นตัวคนเนาะเห็นไหม
ไม่มีใครอ้วนถึง2 เมตรนะ
อ๋อมันต้องตัวเท่า2 เมตรถึงจะเห็น
ใช่2 คูณ 2 เมตรถึงจะเห็นเป็น1 พิกเซล
อ๋อ ครับครั้งที่แล้วเราพูดกับดร.ประกรณ์เพชรประยูรนะครับผู้อำนวยการทางด้านวิจัยและพัฒนาของ GISTDA นะครับว่าเราใช้ข้อมูลดาวเทียมในการมาช่วยทางด้านการเกษตรเนี่ยเป็นอย่างไรวันนี้เรามาคุยอีกขั้นตอนหนึ่งว่าการที่จะได้ข้อมูลดาวเทียมมีขั้นตอนกันอย่างไรเรามาคุยกันนิดนึงพูดถึงข้อมูลดาวเทียมเนี่ยเราได้มาอย่างไรครับ
ข้อมูลดาวเทียมก็คือเราจะใช้ข้อมูลจากดาวเทียมสำรวจทรัพยากร หรือดาวเทียมสำรวจโลกที่โคจรอยู่รอบโลกอยู่แล้วนะครับ โดยใช้มีเซ็นเซอร์มีกล้องถ่ายภาพทั้งช่วงคลื่นที่ตาเรามองเห็นได้ และก็ช่วงคลื่นที่นอกเหนือสายตาเราที่มีประโยชน์ต่อการติดตามพืชนะครับพอดาวเทียมวงโคจรรอบโลกนะครับก็จะทำการถ่ายภาพบันทึกข้อมูลไปเรื่อย แล้วก็ส่งมาที่สถานีรับเราครับ
เราพูดถึงดาวเทียมสำรวจโลกเรามีจริงๆเรามี ก็ดาวเทียมเราเนี่ยประเทศไทยเรามีดาวเทียมของเราเอง
ครับ
ที่ชื่อว่าไทยโชต
ใช่ครับมีครับมีไทยโชต
ครับ ก็คือหรือ ธีออส 1
ใช่ครับครับ
ครับไอ้ตรงนี้เป็นยังไงครับที่มาที่ไปของ ธีออส 1 นี้คือตั้งแต่เมื่อกี่ปีที่แล้วที่เรามีแล้วก็การใช้งานเป็นยังไงครับ
ครับ ครับดาวเทียมดวงแรกของเราของประเทศไทยนะครับที่มีคือเรายิงขึ้นไปเมื่อประมาณ 15 ปีที่แล้วนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ยังดำเนินการอยู่ยังทำงานอยู่เราก็รับสัญญาณจากดาวเทียมของไทยด้วยนะครับแล้วก็ของ ประเทศพันธมิตรของเราด้วยจากนาซาด้วยจากยุโรปด้วยนะครับแล้วก็มาประมวลผลร่วมกันในการติดตามพืชภาคการเกษตรของเรารวมถึงสภาวะอากาศต่างๆนะครับ
ก็พูดง่ายๆจากข้อมูลดิบเนาะเราดึงเข้ามาเสร็จแล้วก็เราก็ปรับปรุงให้มันเป็นข้อมูลที่ใช้ง่ายสามารถก็สื่อความหมายได้ง่ายขึ้น
ครับ
ให้กับเขาเรียกว่าหน่วยงานต่างๆของประเทศได้ใช้
ใช่ครับ ครับ
นะครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่าการที่ดาวเทียมโคจรมาผ่านประเทศไทย ธีออส 1เนี่ยมันทำงานอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาติดตามชมกันครับ ตอนนี้เราอยู่กับคุณประสิทธิ์มากสินนะครับเป็นนักเทคโนโลยีอวกาศชำนาญการของ GISTDA นะครับก็เป็นผู้ดูแลด้านไหนครับตอนนี้
ครับ เรื่องของการวางแผนถ่ายภาพรับสัญญาณและก็การผลิตข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมครับ
ก็คือจริงๆเป็นคนที่ผลิตภาพถ่ายดาวเทียมให้เรานี่แหละในของ
ใช่ครับ
GISTDA นะครับ
ครับใช่
ก็คือถ้าเขาเป็นอะไรไปเราจะไม่มีภาพ <laughs> ใช่ไหมประมาณนี้โอเควันนี้ก็จะมาอธิบายเรื่องว่าการทำงานของการรับส่งสัญญาณดาวเทียมเนาะที่กำลังบินเข้ามาในประเทศไทยวันนี้เนี่ยที่บอกว่ามันจะบินผ่านประเทศไทยกี่รอบนะ
ครับ วันนี้ประมาณวันนี้3รอบครับ
13 รอบแต่ว่าที่บอกว่า14 รอบนี่คืออะไรนะครับ
ได้ทั่วโลกประมาณ14รอบกว่าๆ
อ๋อทั่วโลกวันหนึ่งเขาจะบินประมาณ 14 รอบกว่า
ครับ ใช่ เขาจะโคจรบินไปเรื่อยๆนะครับจนครบ
ๆแต่วันนี้จะผ่านเข้ามาที่เราจะเก็บสัญญาณดาวเทียมได้ที่ของสถานีเนี้ย
ของสถานีนี้จะติดต่อได้3รอบ
ได้ 3 รอบนะครับ
จาก 14รอบครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้รอบที่วันนี้ที่บินผ่านเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไรเนาะนะครับเดี๋ยวคุณประสิทธิ์นะครับจะอธิบายให้ฟัง
ครับ อันนี้ภาพจริงๆ real time นะครับตอนนี้ดาวเทียมส่งลงมาที่นี่
อ๋อนี่คือจากดาวเทียมเลย
จากดาวเทียมเลยครับเรามีจานดาวเทียมอยู่ข้างนอกจานใหญ่ๆนะครับ เมื่อเราวางแผนเสร็จแผนตัวนั้นจะไปเข้าระบบว่าวันนี้เราจะรับข้อมูลกี่ครั้งนะครับวันนี้เราก็รับข้อมูล3ครั้ง ช่วงเช้า2ครั้ง ช่วงกลางคืนอีก1ครั้งนะครับ
หมายถึงการวนมาที่เดิมใช่ไหมไอ้คำว่ากี่ครั้งกี่ครั้ง
การเข้ามาใน coverage 2,500 กิโลเมตรของเราวันนี้จะเข้ามา3ครั้ง
อือฮึ อือฮึ
นะครับในการวนแต่ละครั้งเนี่ยมันใช้เวลา101นาทีเพราะนั้นวันหนึ่งมันวนประมาณ14รอบกว่าๆนะครับแต่ว่าในช่วงเวลาที่เราติดต่อตัวดาวเทียมได้เนี่ยเราติดต่อได้3ครั้งในวันนี้จาก 14 รอบใช่ครับ
101 อ่าฮะ ใน 14 รอบเนี่ยนะโอเค ภาพที่เห็นตอนเนี้ย
อันนี้เวียดนาม
สัญญาณเข้ามานี่คือไม่จำเป็นว่าอยู่บนพื้นที่ไทย
ไม่จะเป็น
เพราะเรารับสัญญาณได้
มันจะเป็นรัศมี 2,500 กิโลใช่ไหมครับมัน
ในรัศมีเลย
อ๋อ
ตั้งแต่ตอนใต้ของจีนลงมาจนถึงประมาณอินโดนีเซียอะไรพวกนี้
ก็คือมันวน14รอบไอ้คำว่า3รอบที่จะเข้ามาที่เรารับจริงๆได้แล้วแต่ว่าอยู่ตรงไหน
ครับ ที่เราติดต่อมา ใช่ครับ
ถ้าของไทยจริงๆนี่ กี่วันมาครั้งหนึ่ง
ประมาณ 3-5 วันจะมีของไทย
อืม
อันนี้เป็นโครงการของ All Thailand ที่ผมเกริ่นไปแล้วเมื่อกี้เรามีแผนอยู่แล้วว่าจะถ่ายตรงไหนบ้างวันนี้
อืม
ที่มันผ่านก็จะมีเวียดนามไทยกัมพูชามันเป็นแนวฉลับตรงเส้นตรงนั้นพอดี
ไอ้ที่หยุดนี่คืออะไร
มันจะมีจังหวะที่ไปถ่ายภาพแป๊บนึงแล้วก็ค่อย downlink ข้อมูล
อ่า อ่า
คือมันทำภารกิจ2อย่างคือถ้าเกิดมันอยู่นอกวงกลมเนี่ยมันถ่ายเก็บในตัวมันก่อนมาถึงก็
อ่า
downlink ได้เลยแต่ถ้าเกิดอยู่ในวงกลมเนี่ยมันถ่ายภาพด้วยแล้วก็จะ
อ่า
downlink ด้วยแต่ว่าระหว่างที่ถ่ายภาพมันไม่สามารถจะทำพร้อมกันได้มันก็จะ
อืม
delay นิดนึงแล้วก็ค่อยส่งภาพมาอันนี้น่าจะเป็นไทย
ต้องหยุด อืม สีขาวๆนี่คือเมฆอ่า
ได้บ้าง สีขาวคือเมฆครับอันนี้เป็นภาพขาวดำฝั่งนี้เป็นภาพสีกล้อง2ตัวครับอันนี้กล้องขาวดำกับกล้องสีกล้องสีตอนนี้แสดงผลให้เป็นสีเทสอยู่ก็คือพืชพันธุ์เป็นสีแดงอะไรพวกนี้เมฆเป็นสีขาวๆ
แต่มันไปไม่พร้อมกันเหรอความเร็ว
กล้องขาวดำเนี่ยมันจะอยู่ประมาณกลางๆของกล้องสีเพราะฉะนั้นมันจะวิ่งเร็วกว่า
อ๋อมันจะเร็วกว่าอื
แต่เห็นว่ามันวิ่งเร็วกว่าแต่จริงๆแล้วมันไป
มันไปด้วยกันนั่นแหละ
อัตราความเร็วเดียวกันครับถ้าเกิดว่าเรามองจานเนี่ยตอนนี้จานกำลัง move อยู่
อ๋อนี่คือที่รับดาวเทียม
ใช่ครับตัวนี้เป็นจาน X band เรามีอยู่2จานนะครับมีจาน
เอาไปยืนตรงนี้เลย อ๋อ
L3 กับจาน VSAT อยู่ฝั่งโน้นนะครับเราไม่เห็นตัวตรงนี้
อ๋อนี่เห็นการหมุน
ใช่
real time เลย
ครับตอนกลางวันเนี่ยดาวเทียมมันจะมาจากทางทิศเหนือก่อนใช่ไหมครับเราก็ไปตั้งจานรอไว้ว่าพอมัน connect กับตัวดาวเทียมได้แล้วเนี่ยจานก็จะ move ตามดาวเทียมไป automatic เลยตอนนี้มันก็ move ตามดาวเทียมไปเห็นมันเป็นแนวฝั่งนี้แสดงว่าเมื่อกี้มันถ่ายเวียดนามถ่ายกัมพูชาถ่ายไทยนิดหนึ่งครับว่ามันจะอยู่ฝั่งนี้
อ๋อเขาถ่ายเสร็จก็ส่งภาพมาที่จานนี้
ครับใช่ ใช่ครับ ที่ผมดีไซน์ไว้วันนี้ก็คือ part 2เนี่ยเราจะไปดูในส่วนควบคุมว่าในตอนควบคุมเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้าง
ห้องนี้จริงๆต้องทำอะไรบ้างครับที่นั่งๆกันอยู่หรือว่าตอนที่เข้ามาเนี่ย
เข้า part 15 นาทีต้องมาเช็คว่าระบบมันโอเคไหมทำงานไหมเปิดเครื่องอยู่ไหมการตั้งค่าต่างๆที่จะให้ตัวจาน
ทำงานไหม
connect กับตัวดาวเทียมเนี่ยมันมีค่าถูกต้องไหม
ครับ
นะครับและระหว่างตั้งอยู่ก็จะมีสัญญาณที่เป็นเส้นโค้งๆวันนี้เราก็จะดูว่าความแรงของสัญญาณมันเป็นยังไงบ้างอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานไหมค่ามันดีไหมถ้าเกิดมันมีปัญหาเราอาจจะมีการ
อืม อืม
offset หรือว่าการแก้ไขในขณะนั้นได้เลยให้สัญญาณมันแรงขึ้นบางทีการจูนจานกับดาวเทียมเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงกันพอดีอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าโอกาสเกิดน้อย
ไอ้นี่เราเห็นตัวคนไหมไม่เห็น
ไม่เห็นครับอันนี้ฝั่งนี้ resolution 2 เมตรฝั่งนี้ resolution 15 เมตรแต่ตอนนี้เป็น
อืม อืม
preview ก็ ขยายไปอีกเลยมันมองไม่เห็น
แต่2 เมตรก็เกือบเกือบเห็นตัวคนเนาะเห็นไหม
ไม่มีใครอ้วนถึง2 เมตรนะ
อ๋อมันต้องเห็นมันต้องตัวเท่า2 เมตรถึงจะเห็น
ใช่วัตถุ2 คูณ 2 เมตรถึงจะเห็นเป็น1 พิกเซลมันจะภาพถ่ายดาวเทียมมันจะเป็นพิกเซลแบบนี้ครับอันนี้ก็หมดแล้วครับ
อ๋อ เรารู้ได้ไงว่ามันหมดไม่หมดมันมีเวลาของเขาอะว่าวันหนึ่งมาสัก
จริงๆมันจะมีเวลามาให้ว่าเราจะ
มันจะมี downlink ตรงนี้ครับว่ามันจะคัดดาวเหลือเท่าไหร่ แต่ตอนนี้คือเป็นรอบต่อไปอีกชั่วโมงครึ่งครับ
อืม
จะมีการ downlink อีกทีหนึ่ง
อ๋อมันเป๊ะขนาดนั้นเลยเหรอว่ากี่วินาทีได้ตามนี้เลย
ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับ
มีสิทธิ์พลาดไหม
ไม่มีครับ
เหรอ
ถ้าหายไปวินึงก็7 กิโลหายไปข้อมูล
ใช่
วินาทีหนึ่งบินได้7 โลเลยเหรอ
7 กิโลเมตรต่อวินาทีครับ
6.7 กิโลเมตรต่อวินาทีด้วยนะ
ใช่ครับ
วัดโท
ถ้าเกิดเราพลาดไป10วิก็
60 กิโล
ใช่
อันนี้เราก็รับเสร็จแล้วทีนี้ระบบก็จะประมวลผลข้อมูลพวกนี้มาจัดเก็บอยู่ใน storage นะครับพอจัดเก็บ storage เสร็จทีมผลิตก็จะเข้าไปอ่านข้อมูลชุดนั้นมาผลิตส่งให้กับทางคนใช้งาน
ข้อมูลดาวเทียมที่ถ่ายมามันเห็นเป็นแค่ physical ไหมพวกแสงอุณหภูมิอากาศนี่มันมาได้ไหมที่เราได้
ดวงนี้ไม่ได้ดวงนี้ดีไซน์ไว้ถ่ายพื้นโลก มีครับมี
อย่างเดียว
blue green red near infrared
อันนี้ได้
ใช่ที่
ก็คือ NDVI นี่ได้หมด ใช่ไหม
NDVI ได้นะ
อ่า
ครับที่เป็น4ช่วงคลื่นนี้ดาวเทียม detect ได้ตรงนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นดวงอื่นก็จะมีเซ็นเซอร์16ดวง16ตัว22ตัวตอนนั้นก็จะมีเซ็นเซอร์ที่เราดีไซน์ไว้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าอันนี้มันสำรวจทรัพยากรโลกเราก็ดีไซน์ไว้แค่
อือฮึ อืม อือฮึ
4 band
คำว่า band คือช่วงเสกช่วงสี
ช่ วงคลื่น
ช่วงคลื่นช่วงคลื่นนะฮะ
ช่วงแสง
อ่า
มันไม่ใช่สีเป็นช่วงแสงที่เราได้มี
อ่าฮะ
blue green red นะครับอันนี้พอรับเสร็จก็จะรออีกประมาณ1ชั่วโมงครึ่งถึงจะมาผลิตข้อมูลได้ไม่ใช่ว่าแบบรับเสร็จแล้วเอาส่งข้อมูลได้ทันที
blue green red ขั้นตอนเนี่ยกว่าจะส่งข้อมูลได้นี่เมื่อกี้บอกคือ30นาทีใช่ไหมประมาณ
30 นาทีเนี่ยคือหลังจากที่ ข้อมูลจัดเก็บอยู่ในคลังข้อมูลแล้วนะครับแต่ถ้ารวมตัวนี้ไปด้วยก็รวมบวกอีกชั่วโมงครึ่ง
กว่าจะจัดเก็บคลังข้อมูลนี้ใช้เวลานานเหรอ
ใช่ครับเอาข้อมูลเนี่ย10 นาที process 1ชั่วโมงครึ่ง ถึงจะจัดเก็บได้
อ๋อ ไอ้ process นี่เป็น automatic
automatic ครับ
เขาทำเองของเขาเลยเป็นมีซอฟต์แวร์
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ซอฟต์แวร์ที่เขียนมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับตัวนี้
อือฮึ
เดี๋ยวเราอาจจะต้อง move ไปอีกที่หนึ่งนะครับ
ขอบคุณมาก ได้
เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราวางแผนให้กับดาวเทียมนะครับเราก็จะส่งข้อมูลมาให้ทางทีมควบคุมดาวเทียมเนี่ยเป็นผู้ส่งให้ดาวเทียมผ่านจานรับสัญญาณอีกจานหนึ่งก็คือจานย่าน
อ่า อ๋อ
S band ตอนนี้เขาก็จะติดต่อส่งคำสั่งขึ้นไปเช็คสถานะดาวเทียมก็จะส่งค่าลงมาส่งค่าตำแหน่ง GPS ส่งค่า สุขภาพดาวเทียมพูดง่ายๆนะว่าดาวเทียมอุปกรณ์แต่ละตัวเนี่ยมันมี สถานะปกติไหม
อ่าฮะ
นะครับถ้าไม่ปกติเขาจะต้องแก้ไขยังไง ปกติแล้วเวลาที่ดาวเทียม มันทำงานไม่ปกติเนี่ยมันจะเข้าสู่
อือฮึ
safe mode ก็คือปิดตัวเองในชั่วครู่หนึ่งนะครับแล้วก็รอจนกว่ามันผ่านสถานีดาวเทียมเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่ามันจะส่งสถานะลงมาแล้วว่าตอนนี้สถานะมันไม่ปกตินะมันเข้า
อ๋อ
safe mode อยู่นะครับวิศวกรก็จะต้องดึง
อืม
report ทั้งหมดออกมาดูว่า ตัวดาวเทียมเนี่ยมันผิดปกติตรงไหนอุปกรณ์ตัวไหน
ส่วนไหน อุปกรณ์ครับ
ใช่ครับแล้วก็ค่อยๆแก้ปัญหาไปตามคู่มือตาม procedure ที่เราวางไว้
อือฮึ ที่กำลังขยับตัวเลขนี่คืออะไรครับ
และเรื่องการควบคุมดาวเทียมอยู่ครับ เป็นการเขาดาวครับ
อ๋อเขาดาวที่
เขาดาวไปในผ่านถัดไปหรือว่าการติดต่อ
อ๋อที่เราจะมาสัญญาณรอบต่อไปคืออีกประมาณ1ชั่วโมง16นาทีอะไรเงี้ยนะฮะ
ใช่ครับต่อไป ใช่ครับใช่ครับอันนี้เป็นจานย่าน S band นะครับอย่างที่บอก
คือจานเมื่อกี้ไหมที่เรามองออกมาทางข้างนอกอ๋อนี่คือจานที่ส่งสัญญาณไป
คือเป็นจานคนละดวง ไม่ใช่ครับ ย่าน S band ใช่ครับอัน
ข้างบน
นี้คือส่งสัญญาณติดต่อกับดาวเทียมนะครับ
S band
ถ้า
S band ย่อมาจากอะไรไหม
ก็เป็นย่าน S ครับ
อ๋อ S band แล้วก็ไอตัวนั้นคืออะไรตัวใหญ่
เป็นย่าน S X ครับ
X band
X band ใช่ครับย่าน S เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2-4 กิกะเฮิรตซ์ส่วน X band ก็อยู่ถึงประมาณ
อือฮึ
8-12 กิกะเฮิรตซ์
ครับ อ่ะพอพูดถึงตรงนี้อยากถามหัวหน้านิดนึงว่า
ครับ
จริงๆแล้วคำว่าดาวเทียมเนี่ยพอเรานึกคนทั่วไปนึกถึงดาวเทียมก็โอ้โหเป็นดาวดวงใหญ่เป็นอะไรเนี่ยจริงๆแล้วดาวเทียมคืออะไรครับนี่อธิบายกันอย่างนี้เลย
ครับ จริงๆ จริงๆเอาง่ายๆภาษาชาวบ้านเลยนะครับดาวเทียมเนี่ย
อืม
มันก็คืออุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับ
อืม
ชิ้นส่วนหนึ่งนะครับที่มันลอยอยู่ในอวกาศ
ไม่จำเป็นว่าต้องขนาดใหญ่ขนาดไหนถึงเรียกว่าดาวเทียมถ้ามันสามารถลอยอยู่บนอากาศตามวงโคจรนี่เราเรียกดาวเทียมได้เลยไหม
ซึ่งจริงๆเราก็แต่ละดาวเทียมที่เราเรียกเนี่ยมันก็จะมีภารกิจที่แตกต่างกัน
อืม อืม
นะครับดาวเทียมบางดวงต้องการใช้สื่อสาร
อ่า
ต้องการใช้ ถ่ายภาพต้องการใช้สำรวจทรัพยากรต้องการสำรวจ
อ่าฮะ ครับ
สภาพอวกาศ
อือฮึ
ก็มีนะครับแล้วก็ส่งข้อมูลลงมานะครับแต่พอดีภารกิจของ
อ่า
GISTDA เนี่ย
อ่า
ดาวเทียมที่เรามีเนี่ยเป็นดาวเทียมสำรวจทรัพยากรพูดง่ายๆก็คือดาวเทียมสำรวจโลก
อ่า อ่า
ดาวเทียมถ่ายภาพได้ทั่วโลก
โอเคครับ
นะครับ เราก็ถ่ายภาพเก็บภาพแล้วก็ส่งให้ภาคพื้นดินเอาไปใช้งาน
อือฮึ ก็คือคิดง่ายๆคือเป็นอุปกรณ์ที่เราส่งขึ้นไปในวงโคจร
ในอวกาศใช่ครับในอวกาศ
อวกาศแล้วก็สามารถส่งสัญญาณกลับมาให้เราได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเราสามารถ
ใช่ครับ ใช่ครับ
control มันได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับดาวเทียมมันก็จะโคจรตามแรงเฉื่อยของมันไปเรื่อยๆถึงเวลาที่เราจะยกเลิกการใช้งาน
ครับ
นะครับเราก็ต้องมีเชื้อเพลิงในการดึงมันให้เผาไหม้ให้หมดนะครับเราจะไม่ปล่อยให้มันเป็นขยะอวกาศ
อืม ที่ให้มันหลุดออกจากวงโคจรใช่ไหมที่บอกให้มันลงมา
ที่ไปรบกวนของอื่น ใช่ ใช่ครับมันก็จะเผาไหม้หมดอยู่แล้ว
ครับตอนนี้เราอยู่กับคุณอาทิตย์สิริขันธ์นะครับก็เป็นฝ่ายควบคุมดาวเทียมนะครับตอนนี้คือเป็นผู้ควบคุมดาวเทียมเลยนะเป็นตำแหน่งที่ใหญ่มากนะครับว่าดาวเทียมที่บินอยู่ตอนนี้ก็คือ ธีออส 1ใช่ไหม
ใช่ครับ
หรือชื่อไทยโชต
ไทยโชต
การควบคุมดาวเทียมนี่คืออะไรอธิบายนิดนึง
ก็เป็นวิศวกรควบคุมดาวเทียมครับเป็นเจ้าหน้าที่สำหรับควบคุมระบบดาวเทียมต่างๆ
เราส่งเขาเรียกว่าส่งสัญญาณไปที่ S band ใช่ไหม
ใช่ครับผ่านจานสายอากาศ S band ครับจิ้งความถี่ S band
เพื่อวันนี้จากที่เราได้รับแผนการเขาเรียกแผนการบินหรือแผนการถ่ายภาพนี่แหละเนาะว่าดาวเทียมวันนี้อยากจะให้เขาถ่ายภาพไหนจุดไหนโดยเฉพาะอะไรเงี้ยเราเป็นคนควบคุมเขาได้ส่งเขาเรียกส่งข้อมูลให้เขาทำงาน
ส่งข้อมูลนะครับก็คือทางฝ่ายเราก็คือจะเป็นคนเช็คสุขภาพดาวเทียมง่ายๆ
นะครับ อ่า
ครับพอดาวเทียมเข้าสู่สถานีเราเราก็เช็คสุขภาพของมันว่าอุปกรณ์ดาวเทียมต่างๆยังอยู่ใน
อ่า
สุขภาพปกติหรือเปล่า
อ่า
ครับแล้วก็ เก็บข้อมูลดาวเทียมว่าดาวเทียมไปโคจรผ่านที่ไหนมา
ครับ
เพื่อเอาข้อมูลตัวเนี้ยมาวิเคราะห์ว่าในอนาคตเนี่ยดาวเทียมจะไปโคจรผ่านที่ไหน
อ่า
ทุกอย่างเนี้ยระบบมันอยู่ใน database ครับหมายถึงว่ามันถ้ามันลิงก์เข้า
อ่า
database มันก็จะมีใช่ครับมันก็จะ
เราก็เปิดที่นี่ได้
list ข้อมูลออกมาฝั่งนี้ก็คือจะเป็นฝั่งส่งคำสั่งดาวเทียมนะครับแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น ดูพวกพารามิเตอร์ดาวเทียม
อันนี้ส่งคำสั่งไปที่ดาวเทียมอันนี้ดูพารามิเตอร์ที่ดาวเทียมที่บอกว่าดูสุขภาพเนี่ยก็คือดูนี่
ครับผม ใช่ครับ ใช่ก็คือทั้งระบบอะดูสุขภาพครับอันนี้ก็คือเหมือนเป็น
อ่าอ่า อ่า
display บอกว่าตอนนี้อุปกรณ์ส่วนไหนเปิดอยู่ใน chain ไหนแล้วก็มีค่าพารามิเตอร์ยังไงตอนที่ดาวเทียมรับสัญญาณดาวเทียมครับผม
สำคัญคืออันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันที่คนไทยพัฒนา
ใช่ครับ
ใช่ไหม มีชื่อไหมมีชื่อไหม
VOSSCA ครับ
วอสกา
นี่ครับชื่อครับ
นี่ชื่อวอสกา
มันก็จะมีหน้าของ ground ที่ดูว่าวงโคจรดาวเทียมมาเข้าสู่รัศมีรับสัญญาณ
อ่า
ที่ศรีราชาเนี่ย 2,500 กิโลเนี่ยเราติดต่อใช้เวลาติดต่อประมาณ มากสุด 13 นาที ถ้ามาวงโคจร
เดี๋ยวคำว่าติดต่อ 13 นาทีแปลว่าอะไรครับ หมายถึงว่าเขาวิ่งเข้ามาครั้งหนึ่ง
คือดาวเทียมโคจร ใช่ครับ
เราติดต่อเขาได้ประมาณ 13 นาที
13 นาทีมากสุดถ้าผ่านตรงกลางรัศมีและสัญญาณที่ศรีราชาเนี่ย
ก็จะเยอะกว่า
2,500 กิโลเนี่ย
อืม
ใช้เวลาประมาณ13 นาที
อือฮึ
ถ้าผ่านที่ขอบเนี่ยก็ประมาณ 2-3 นาทีในการติดแต่ละ
แสดงว่าดาวเทียมที่ผ่านประเทศไทยเราเนี่ยก็คือ3เส้นนี้แหละใช่ไหม
ครั้ง ก็ครับมันจะ shift ไปเรื่อยๆครับวงโคจรจะ
แต่ 3 เส้นนี้จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่าฮะ
ใช่ครับมันจะ shift ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ก็เลยที่บอกว่าทำว่าเราสามารถถ่ายภาพครอบคลุมประเทศไทยได้ก็คือมันโคจรไปเปลี่ยนไปมันก็เลยทำให้เราสามารถเก็บ
ใช่ครับก็คือจริงๆแล้ววงโคจรดาวเทียมมันอยู่กับที่แต่โลกหมุนรอบตัวเองดาวเทียมจะใช้เวลาถ้าเทียบกับโลกการวิ่งก็คือประมาณ7กิโลเมตรต่อวินาที
7 กิโลเมตรต่อวินาทีนี่คือความเร็วของดาวเทียมเนาะ
ใช่ครับ
มันเร็วมากนะ7 กิโลเมตรต่อวินาที
ก็ประมาณกระสุนปืน
ชั่วโมงเท่าไหร่กระสุนปืนกระสุนปืนไม่รู้ไม่เคยโดน
ถ้ามองที่พื้นโลกก็มากระสุนปืน
โอเค
ตรงเส้นขอบฟ้าพอ move พอดาวเทียมมาปุ๊บเนี่ย จามก็จะ move ตามดาวเทียมก็จะ
อ๋อส่องให้มันพอเลยขอบฟ้าเมื่อไหร่เราจับตรงนั้นเลยอ่าฮะ
ใช่ครับมันก็จะรอพอดาวเทียมมาถึงปุ๊บส่งสัญญาณได้สัญญาณได้มันก็จะ track เรื่อยๆตามดาวเทียมมาครับอุปกรณ์ดาวเทียมทั้งหมดก็จะมี
อืมอืม
13 subsystem ก็จะมีตัว Star Tracker ก็จะเป็นกล้องสำหรับดูแผนที่ดวงดาว มันก็จะบอกว่าตอนนี้ ดาวเทียมอยู่ส่วนไหนของอวกาศแล้ว
อ๋อคล้ายๆเป็นจุดอ้างอิง
ใช่ครับอ้างอิง
ไปดูดาวอื่นๆที่อยู่รอบรอบ
ใช่ครับว่าอยู่ตรงนี้
ดูดาวเทียมอื่นๆหรือดูดาว
ดูดาวครับดูดาวจริงๆครับแผนที่ดวงดาวครับผม
จริงๆเลยนะอ่าฮะ อือฮึ
Solid State นี่ก็คือตัวเป็นฮาร์ดดิสก์ของในดาวเทียมนะครับ
อ๋อนี่คือฮาร์ดดิสก์
ครับผมบนดาวเทียมก็จะมีตัวเก็บข้อมูล
ใหญ่ขนาดไหนอยากรู้ไอฮาร์ดดิสก์ดาวเทียม
80 จิกครับ
80 จิก
ครับผมประมาณ80 จิกเมื่อเทคโนโลยีเมื่อ
เมื่อสมัยก่อนเนาะ
15 ปีที่แล้ว แล้วก็ magnetometer ตัวนี้ตัววัดสนามแม่เหล็กโลก
magnetometer คือ อ๋อ
วัดขั้วโลกเหนือโลกใต้ความ
นี่คือวัดแม่เหล็ก
ครับผม ก็มีระบบ thermal control ก็จะดูพวกความร้อนต่างๆอุปกรณ์ดาวเทียมครับผม
ความร้อน ครับ อ๋อดูแค่อุปกรณ์ดาวเทียมของเรา
ทั้งทุกส่วนครับมันจะมี
ว่ามันถ้ามันร้อนไม่ร้อนอะไรเนี่ยมันจะบอก
ตัวเช็ค
error ตัวนี้แหละอ่าฮะ
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็ payload เราจะมี2ตัวก็จะมีตัว panchromatic คือตัวกล้องตัวใหญ่กล้องขาวดำกับ multispectral คือกล้องตัวเล็ก
อืม ที่เป็นกล้องสีอ่า
ใช่ครับกล้องสีคือกล้องนี้นี่กล้องขาวดำคือกล้องใหญ่
อ่าฮะ resolution ต่างกันเนาะกล้องขาวดำจะละเอียดกว่าอ่าฮะ
ใช่ครับ 15 เมตรกับ 2เมตรผมก็จะมีตัวแผง solar array สำหรับเก็บพลังงานแสงอาทิตย์
อ๋อนี่มันเก็บบรรจุแสงอาทิตย์เข้ามาชาร์จแบตด้วยโอเค
ใช่ครับ เข้าแบตเตอรี่ใช่ครับแบตเตอรี่เมื่อมันอยู่ในโซนสว่างแล้วก็จะมี
GPS
GPS นี่ก็คือตัวเก็บ
ตำแหน่ง
ตำแหน่งของดาวเทียมแล้วก็ตัว Magneto Torquer ก็จะเป็นตัววัดแกน x y z บนดาวเทียม
อืมแต่เมื่อกี้วัดแม่เหล็กอันนี้คือวัดแกน
ครับผม
อือฮึ
แล้วก็ตัว Cross Sun Sensor ตัววัดแสงอาทิตย์
อือฮึ
พอมันเข้าสู่โซนสว่างฝั่งสว่างมันก็จะหันแผง solar array ไปหาพระอาทิตย์
พูดง่ายๆพวกนี้คือเป็นตัวเซ็นเซอร์ทั้งหลายที่มันอยู่ในดาวเทียมที่เรามีเนาะ
หัวตัวเช็ค ใช่ครับ แล้วก็ต้องมีตัว thruster จะมี4ตัว thruster ที่ปล่อยตัวเชื้อเพลิงไฮดราซีนนะครับ
อ่าฮะ
เพื่อปรับวงโคจรก็จะมีตัวนี้ในการปรับ
อ๋อตัวนี้ครับ
เพื่อปรับวัตถุอวกาศเองหรือว่าจะทำให้ดาวเทียมกลับสู่ความสูง822 กิโลเมตรของดาวเทียมแล้วก็จะมีตัว
ครับ
Region View ตัวนี้ก็จะเป็นตัววงล้อนะครับ สร้างโมเมนตัมให้ดาวเทียมจะมี 4 ล้อ เพื่อให้ดาวเทียม stable ตัวเอง แล้วทำให้ตัวเองเอียงตัวซ้ายเอียงตัวขวาได้
อ๋อนี่จะแบบปรับมุมกล้องอะไรก็คือตัวนี้แหละอ่าฮะ
ใช่ครับ ก็จะเป็นตัว Relation View ตัวนี้
อือฮึ
ครับผม
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่ก็ทำ
เราดูได้ไหมว่าตอนนี้แบตเตอรี่เท่าไหร่อะไรเงี้ย
ตัวนี้ ก็จะมีตรงนี้ครับ ก็มีค่า
อ่า
voltage ของมันบอก
อ๋อ
วัด voltage power state power bat
มันเหมือนกับแบตเตอรี่มือถือไหมว่าตอนนี้อยู่กี่เปอร์เซ็นต์นี้ดูได้ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับคล้ายๆกันครับ ก็คือมีตัว DOD Disk Discharge พวกอะไรต่างๆ
อ่าฮะ
พวกความดัน การชาร์จแบต
อืม
การใช้พลังงาน
โอ้ละเอียดเลยครับ
ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น parameter master parameter ก็คือจะบอก parameter โด
โดยรวม
ยรวม
ตัวหลักๆนะฮะ master
ใช่ครับ มันก็จะมีจาน X band
อือฮึ
รับสัญญาณ S band
โอเค
อุปกรณ์ต่างๆของดาวเทียมก็จะมี 2 chain นะครับจะมี 2 ชิ้น เพราะเราไม่สามารถขึ้นไปซ่อมมันได้ มันจะมี chain redundant กับ nominal
อ่าฮะ
เพื่อสลับการใช้งาน
หมายถึงมีทุกตัวจะมี2ชิ้น
ใช่ครับ มีทุกตัวมี 2 ชิ้น
เป็นก็ตัวสำรองถ้าอันนี้เสียไปก็เสียไปเลยก็ใช้อีกตัวหนึ่งแต่ว่าถ้าตัวหนึ่งใช้งานอยู่อีกตัวหนึ่งก็จะไม่
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
active หรือว่าสลับไปเรื่อยๆไหม
ก็มีการ maintenance เปิดสลับไปใช้เรื่อยๆครับผม
อ่า วันนี้เราก็ได้ชมว่าวิธีการได้มาซึ่งข้อมูลของดาวเทียมนะครับที่จะไปใช้ประโยชน์ทางด้านการเกษตรหรือทางด้านอื่นๆของประเทศไทยเป็นอย่างไรนะครับใน ธีออส 1 นะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาติดตามว่าดาวเทียมสำรวจโลกดวงใหม่ของไทยที่ชื่อว่า ธีออส 2 เป็นอย่างไรนะครับเรามาติดตามชมกันครับ